สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าเมื่อกี้ถ่ายคลิปแล้วมันตัด ยายพินไอ้นี้ยายพินมาขุดไอ้ต้นนี้โหราด่างด่างลงก้านเลยนะแต่ว่ามันใหญ่จัดและความด่างมันน้อยลงแต่ตอนเล็กๆก็สวยมากเลย แต่ไม้ต้นนี้แปลกอย่างหนึ่งว่าเขาไม่มีไข่นะยายพินยังว่าจะไปขยายพันธุ์ยังไงยังไม่รู้ยังคิดอยู่เลย เพราะเป็นโรคจิตอย่างหนึ่งเจอไม้ใหญ่ไม่ได้ชอบจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าก็รู้ดี เห็นนะต้องกระโดดตะครุบเลยแบกไหวไม่ไหวไม่รู้ อันนี้คือโหราด่างนะปกติโหราจะมีไข่เนาะ ที่เห็นมาโหรามีไข่ แต่ต้นนี้ไม่มีไข่เดี๋ยวอาจารย์หนูขอโทษนะเนี่ยดูความด่างของใบนะเนี่ย ความด่างของใบนะแต่ต้นนี้ไม่มีไข่อายุ1 ปีเต็มแล้วยายพินมาเจอตั้งแต่ต้นเล็กๆแล้ว ขอแบ่งไข่ ขอแบ่งหน่อตกลงกันว่ามีหน่อจะขายให้ยายพินต้นแรก ไม่ได้ขายเพราะว่าไม่ยอมออกหน่อ ขุดจนสุดแล้วนะเนี่ยเนาะ
สุดแล้ว
สุดแล้ว
จะโยกได้ไหม
ได้แบก
โอ้ไม่
ลงอย่าง
สองคนตัดใบออกมั่งมะ
มันลงดินมันลงดินลงดิน
ลงดิน
มันดินล่างเลยเหรอ
มันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเขาไม่มีตูดอ่ะ
โอ้
อ๋อ
มีตูด
มันหลงงามมาเลยไม่มีไข่
ไม่รู้
นอกจากงามจับ
ไปดูประดับไป
อ่ะเดี๋ยวขั้วยาวรู้อ่ะ
ครับ
มีขั้วยาว
โอ้ทางนั้นต้อง
เอาวิธีไอ้นี่นะล้อมไม้นะ ย้ายไม้ในเนี้ยนะ
โอ้ลงดิน
ลงดินใหญ่มากเลย
ลงดินลงแซะ แซะให้ล้มให้ล้ม มันจะลงตัวไข่แล้วล้มลงเนี่ย
ล้มได้ล้มได้
บาดแก
ไม่ได้
ไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวดูสิมีไข่ไหมแต่ตรงนี้ไข่ไม่น่าจะติดไปกับดินไม่มีไข่ เจ้าของไม่ได้รื้อไข่นะแต่ไข่ไม่มีจริงอ่ะ อันนี้ว่ากันจะไปแบบจะๆเลย ถ้ามีไข่ก็จะได้คืนเจ้าของไว้ทำพันธุ์มั่ง ไม่มีจริงๆนะเนี่ย
มันก็
ยายพินอาจจะซื้อไม้ไม่ว่าซื้อไม้ที่ไหนนะ ถ้าเป็นซื้อไม้ใหญ่อะถ้าเกิดเจ้าของแบบว่าเขามีต้นเดียวแบบนี้นะ กติกาของยายพินเลยคือว่าถ้ามีหน่อหรือสามารถขยายพันธุ์ได้เอามาคืนเจ้าของหนึ่งต้นจ้ะ คนหนึ่งถามว่าทำไมยายพินซื้อไม้ที่นู่นได้ซื้อไม้ที่นี่ได้ทำไมเขาเข้าไปแล้วซื้อไม่ได้ เพราะว่า
นอนได้ไหมเนี่ย
นอนได้
หลุดแล้วไง
คือแล้วครับ
หลุดแล้ว
นึกว่ายังไม่หลุดเมื่อกี้วางไว้ลืมคิดอ่ะ
อ๋อมันก็ ลงล่างนิดเดียว
สวัสดีครับ
จ้ะสวัสดีจ้ะ
นี่หว่า
สวัสดีค่ะ
นั่นเนี่ย
ลงล่างนิดเดียว
ลากลงนิดเดียวไม่น่าจะมีไข่อะหนูรื้อแล้ว
ไม่มีแล้วไม่มี
หนูกะว่าถ้ามีไข่หนูก็จะคืนไว้ให้เจ้าของเพราะทำพันธุ์มั่งแต่ไม่มีนะ
ไม่มีเลยเนาะ
ไม่มี
เออมันทำไม
ช้างบางตัวยังไม่มีไข่เลยมันเป็นหมันป่ะเป็นตัวผู้ป่ะ
เออ
ตัวผู้ก็น่าจะมีไข่สองใบ
ไม่รู้ เออต้องหาอะไรผูกไหมปอผูกไหม
มีไข่คนขุด
นี่ไงอ้อมตูด
บอกมีไข่คนขุดว่ะ
มีแต่ไข่คนขุด <laughs> มีแต่ไข่คนขุดกับไข่เจ้าของ
กินแต่ปอไหมถูกความถูกไหม
เฮ้ย แม่
บอลนี่ก็ไอ้นี่บอลธรรมดาเนี่ย
อ๋อปอในรถ
ปอนะเดี๋ยวอุ้มไป
ปอ เชือกปอแล้วอะพ่อ
เดี๋ยวเอาให้
เดี๋ยวมีผมมีป่ะเอาลงเปล่าเดี๋ยวก่อน
มีป่ะในรถป่ะ ล้มไปแล้วต้นใหญ่มากเลย ต้องหาวิธีขยายพันธุ์
โอ้ลงไปแล้วครับนี่เลยครับ
นี่เมย์เยอะแยะบอก
ลงไปแล้วตะกี้นี้
สำหรับเพื่อนๆยายพินที่เห็นยายพินนะจ๊ะมีไม้ใหญ่มีอะไรใหญ่ๆอะที่ว่าเจ้าของแบบอยากขายอะถ้าราคาพอไปพอมาได้ทักมาหายายพินนะ ขอเป็นตัวกลางจ้ะ ใครซื้อเราก็ขายใครขายเราก็ซื้อ แค่แบบว่า ยังไงล่ะให้ได้เป็นตัวกลางเนี่ยก็ยังดีนะ
จะล้างอะไร
ก็เอาไว้ใส่ถุงนู่นตรงนี้
อ๋อ
เพราะว่าขนไม่ขนของเฉพาะครับ ขนแล้วก็ใช้อันนี้มัน นั่น
โหลาด่างใบด่างจริงตอนแรกก็ด่างอย่างสวยเลยเนี่ยยายพินมาเห็นตั้งแต่ต้นเท่ากับใบเท่าฝ่ามืออ่ะ
ใช้รถใหม่เขาจะไม่ใช้เขาเวลาขนของก็เอาของเรา
เนี่ยเห็นไหม
ไอ้อูเสียดายไงอูเขาเสียดาย เขาบอกอาจารย์ขายถูกอะแต่มันก็ไม่ได้มาเอา
เออเอกลักษณ์
สำหรับแฟนคลับยายพินนะถ้าเกิดคิดว่าจะเล่นไม้นะคนอื่นเขาเล่นต้นนั้นเราก็ไปเล่นตามเขาอะเราก็จะมีไม้เหมือนเขาแต่ถ้าเกิดเราเล่นไม้ที่ไม่เหมือนใครนี่ วู้
เดี๋ยวอุ้ม
เวลาใครเห็นของเราปุ๊บวู้อย่างเงี้ย
ไหวไหมน่ะ
ไหวไหมไหวไหม
ไหวไหว
เดี๋ยวตาแดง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  แกไม่ยอมหลบเขาเลยโดนตาแดงอีกดูเนี่ย เดือนหน้าตาแดงเขาก็จะมาบรรจุเป็นคนงานบ้านหนูแล้วนะ
เหรอ
จ้ะเขาก็เสียณจากที่ทำงานเขาบอกเขาโชคดีเขามีงานบรรจุใหม่รับคนงานอายุ 60
อ๋อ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 
เป็นคนสวนที่บ้าน
<laughs> โชคดีโชคดียังมีงานรองรับ
คนสวนแล้วลูกชายก็ให้เฝ้าบ้านอะไรอย่างงี้
อ๋
ผมว่าปลูกข้างนอก
อลูกชายก็
ก็เอาแล้วใครจะเฝ้าเอาพอเฝ้าให้สิโอ้โห
โหแกจะเป็นคนสวนบ้านหนูแล้วก็เป็นรปภกลางวันเป็นคนสวนบ้านยายพินกลางคืนเป็นรปภให้ลูกอีกอ่ะ
อ่า
แกนี่โชคดีนะเนี่ยมีสองตำแหน่ง
ลูกได้เฝ้าบ้านที่ไอเราก็ทำนามั่ง
มีหลายตำแหน่ง ฮะ
ฮะ
บอกที่มีหลายตำแหน่ง
มีหลายตำแหน่งสวยจริงนะเนี่ย
สวยสวยเพราะออกมากลางแจ้งไปไง
แล้ว
เนาะ
เอาต้องเอานอนไปใช่ไหม
ครับแน่นอนครับ
นอนได้นอนได้นอนมา
ถ้าไม่นอนเดี๋ยว ใบหัก
ต้องนอนไปโห ไปพาไปทายายพินร่ำรวยนะพาเจ้าของร่ำรวยด้วยโหตาแดงทำใบฉีกแกโดนหักค่าแรงแล้ววันนี้
<laughs> ไม่เป็นไร
สำหรับเพื่อนๆใครที่สนใจอยากได้ไม้ต้นนี้ไปประดับบารมีก็ทักหายายพินได้นะจ๊ะแต่ไม้ต้นนี้เป็นไม้ตัวผู้นะไม่มีไข่จ้ะ
ไม่เป็นไร
แต่ถ้าหนูสามารถขยายพันธุ์มีลูกได้ต้นแรกหนูเอากลับมาคืนหนึ่งต้น สัญญา
ต้องตัดเนาะ
จ้ะ
ตัดแล้วให้มันแตกใหม่อ่ะ
รอคนทักมาคืนนี้คืนนึงถ้าพรุ่งนี้คืนนี้ไม่มีคนทักมาพรุ่งนี้หนูตัดแน่นอนนะไม่เคืองนะ จ่ายตังค์แล้วทำอะไรก็ได้
อ๋อไม่ซีเรียสเลย
เดี๋ยวหนูเอามาคืนหน่อหนึ่งจริงๆเรื่องจริง
จ้ะ
นี่แหละ สวยจริง
ค่อยๆไปอ่ะ
โหมันด่างเยอะนะเนี่ยเนาะ
อ้าวก็ด่างทั้งอันด่างทุกใบด้วยไม่มีหลุด
ด่างตอนดู
ดูตอนแรกเหมือนไม่
เลย
เนาะ
ด่างเนาะ
ดูเพราะหนูเห็นไม้ต้นนี้ตั้งแต่ทีแรกมันสวยเจ้าของเนี่ยเจ้าของใจตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
ว่าอยู่ ได้แล้ว
ลุงแขกอะลุงแขกยืนมองหนูจนรถรับเลยอะลุงแขกบอก
เหรอ
พวกพี่นอนไม่หลับนะแล้วมาแบบเป็นสิบสิบครั้งนะมาประจำเลยมาดูบอลที่บ้านหนูอะ
อืม
พอมาเห็นต้นไหนนั่นยายพิน
แล้วมันเอาคืนไปยัง
อะไร
คุณศรีอ่ะ คุณศรีธราทิตอ่ะที่
เอาคืนหนูก็ไปคืนแล้ว
อ๋อต้นใหญ่นะ
จ้ะหนูไปคืนตั้งแต่วันที่หนูกลับมาเลย วันรุ่งขึ้น
นั่งทำ ไอ้ปลาไอ้เนี่ยอะไรนะปลาสร้อยปลาซ่าสิ โอ้ย
อ๋อ
ผ้าจีนเหรอ
กว่าจะได้
ผ้าจีนจ้ะ
ผ้าจีน
ไหนอันไหน
เพราะว่าไม่ใช่เผาลงกา
ไม่ใช่แน่นอน
เนี่ยเหรอ
จ้ะไม่ใช่แน่นอน
นี่ถ้าต้นใหญ่ๆแล้ว
แพง
200ขายได้นะ
เฮ้ยได้
ได้นะ ได้รู้ราคาไง
ได้
เดี๋ยวจะไปขายต้นละ50 บาท20 บาท
เฮ้ ย
นี่
มันสวยนะพูดถึงมันสวย
ไม้เดี๋ยวนี้แค่เราปลูกมันก็ได้เงินแล้วนะจริง
ผ้าจีนเดี๋ยวจดก่อน
ถ้าจีนถ้าจีน
เป็นไม้ไข่ไปเนี่ย
ไม้เก่าของใครหนูจำไม่ได้
อืม
ฝรั่งก็มีนะจ๊ะเพื่อนๆพ่อจ๋าแม่จ๋าฝรั่งมีเยอะถ้าใครอยากได้เอาไปทำพันธุ์ฝรั่งไส้แดงมีมา มียายพินนะต้องถ่ายหลบหลบหลบเพราะว่าอันนี้มันเยอะผักหันษามันเยอะ
อะไร
อันนี้พริกด่าง
โน่นโน่นโน่นจะอวดว่าววะโน่น
เออเขา
อ๋อ
โอ้ยนี่
ไม่รู้เหรอว่าข้างบนคืออะไรนี่ว่าจะ
โอ้ โ
เอาหิน
ไหนดูดิ
หสูงลิบเลย
มาลง
ไหนดูสิ
สูงริ้วเลย
โอ้เห็นไหมเล่าเห็นไหมเล่า
โอ้โห
สูงมาก
โอ้เก่งไหมล่ะยายพินหลานเก่งไหม
ขึ้นค้างวันไว้เลยใช่มั้งเนี่ย
โอ้ ระวังมันจะโฉบกันนะลูกน่ะ
เฮ้อ น่าหาไปให้หลานเล่นมั่งเนาะ
แล้วบินก็บินไปลิฟต์อ่ะ
แล้วมันขึ้นเองเนี่ยมันขึ้นตามช่องเนี่ยมันขึ้นได้
มันขึ้น
อ่ะ
กระตุกขึ้นถึงหน่อยแล้วหน่อยแล้วหน่อย
อ่ะ
คนเดียวเลยนะ
ทำเองป่ะ
คนเดียวเลยนะ
ไอ้นี่ว่าวซื้อ มันทำเองก็ทำ
ยังไงยายพินขอจบคลิปนี้ก่อนจ้ะ
อ๋อ 30 30